5 item นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำมีไอเทมไหนนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนเป็นฝ้ากระคือแบบขาดไม่ได้เลยหรือว่าคนเป็นฝ้ากระต้องไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya อีกแล้วนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะเรามาอยู่กันที่กรุงเทพนี่แหละแต่ว่ามาอยู่กันนะคะที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจ้าจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะอย่างใครที่รู้สึกว่าอยากมาเที่ยวพักผ่อนนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบว่าไปต่างจังหวัดหรือว่าทริปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะที่นี่ก็ดีนะเพราะว่าเขามีโรงแรมเยอะมากเลยนะแถวเนี้ยแล้วก็ราคาแบบว่าไม่ได้แรงด้วยนะทุกคนแต่ว่าคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะที่เรามาถ่ายกันเนี่ยก็คือแอมอยากจะมารวมนะคะเป็น 5 item นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะเพราะจริงๆเนี่ยเราเคยทำทั้งแบบ 5 item สำหรับคนเป็นสิว 5 item สำหรับคนที่เป็นสิวที่หลังนะคะหรือ 5 item สำหรับอื่นๆนะแต่ว่าถ้าเพื่อนนะคะมี topic อื่นๆที่อยากให้แอมมารวมเป็น 5 item นะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะ request กันมาได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไอเทมที่แบบราคาหลักพันแล้วก็ราคาหลักสิบนะเพราะว่าแอมนะคะได้มีการสอบถามนะคะคนที่เขาเป็นฝ้ากระจริงๆแล้วเนี่ยซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแอมจะเป็นคนที่มีปัญหาพวกจุดด่างดำมากกว่านะคะพวกรอยสิวต่างๆนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีกระนะคะหรือฝ้าแบบอะไรขนาดนั้นนะคะก็เลยได้ทำการถามพี่ๆนะคะที่เขาแบบว่าเป็นฝ้ากระว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับ5 item เนาะสำหรับไอเทมแรกนะคะอันนี้แอมแนะนำเลยเพราะว่าใช้มานานมากแล้วนะคะแล้วก็หลายคนใช้แล้วชอบเพราะว่าเป็นของถูกและดีนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้าเป็นเขาค้อภูทะเลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นมาร์กมะขามนะคะที่มา collab นะคะกับพี่สายป่านนะอันนี้เนี่ยราคา 25 บาทนะคะจะมีขายใน 7-Eleven เนาะซึ่งข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบบ natural 100% เลยนะคะแล้วก็มาในขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินอะคือฉีกซองนะคะแล้วก็ใช้ได้1ครั้งนะซึ่งสครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขานะคะคือเขาจะไม่มีสารนะคะที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเนี่ย5ชนิดนะไม่ว่าจะเป็นพาราเบนนะคะน้ำหอมนี่เขาจะเขียนมาตรงนี้เลยนะก็คือไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะไม่มีสีนะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะอย่างใครนะคะที่เป็นแบบฝ้ากระจุดด่างดำอย่างเงี้ยตัวมะขามเนี่ยเขาจะมี AHA นะคะก็คือเขาจะช่วยแบบว่าผลัดนะพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะแล้วก็ให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยนะคะบอกว่าตัวเนี้ยมี AHA นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชะเอมนะคะน้ำผึ้งนมนะคะก็คือช่วยลดจุดด่างดำโดยเฉพาะเลยนะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่แอมใช้มานานมากแล้วนะแต่ว่าแอมชอบนะคะก็เลยอยากนำมารวมนะคะในนี้เนาะซึ่งสาวๆหลายๆคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเนี้ยอาจจะลืมการสครับหรือว่าการมาร์คผิวไปนะอันนี้ก็อยากให้ไปลองนะจ๊ะอ่ะมาถึงไอเทมที่2นะคะไอเทมที่2เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่คนโหวตกันเยอะ มากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักพันนะคะ ราคาค่อนข้างแรงนะ ก็คือนี่เลยจ้าเป็น Kiehl's นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว Dark Spot นะคะ ก็คือตัวที่ดังที่สุดนะคะในแบรนด์ Kiehl's หรือว่า Best Seller ของเขานะ คือแอมใช้แบบใกล้จะหมดแล้ว คือมันแทบจะไม่เหลือเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้นะคะ คือใช้ใกล้จะหมดแล้วจริงๆ ขนาดของเขาเนี่ยจะมาที่ 30 ml นะ แต่ว่าเวลาที่ใช้อะค่ะ ให้ดูเนื้อก่อนเนาะ คือเนื้อของเขาอะจะเป็นเนื้อแบบใสๆนะ แล้วก็เนื้อมันจะเกลี่ยง่ายซึมเร็วนะ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ ชื่อเนี่ยบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็น Dark Spot Solution นะคะ ก็คือแก้ปัญหาจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ อย่างใครที่มีรอยสิวจุดด่างดำเยอะๆนะคะ ตัวเนี้ยใช้ดีมากเลย แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างแรงไปนิดนึง แล้วเวลาที่แอมใช้แอมไม่ได้ใช้แค่ดอกเดียวค่ะทุกคน แอมจะชอบใช้แบบอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ทาตรงคอด้วย แอมก็คือทาทั่วหน้าไปเลยนะ แอบหมดค่อนข้างเร็วนะ แต่ว่าก็ต้องยอมแหละ เพราะว่าใช้แค่ประมาณ 3 อาทิตย์อะค่ะ พวกรอยสิวจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยมันดูจางอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะ แอมก็เลยชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองไม่ได้มีงบแบบหลักพันหรือว่าไม่มีงบที่จะแบบว่าซื้อสกินแคร์แบบราคาแรงๆนะคะ แอมแนะนำมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยคนโหวตเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วแอมอะชอบเนื้อแบบเซรั่มของเขามากๆเลยนะ นั่นก็คือนี่เลยจ้ะเป็นตัว Sita Radish Extra Melasma นะคะเซรั่มเนาะซึ่งเขาจะมาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มนะคะที่ช่วยกู้หน้าให้ใสขึ้นนะ ใครที่เป็นฝ้านะคะเขาเขียนมาเลยนะบอกว่าไม่กลัวฝ้านะคะ อันนี้เนี่ยข้อดีของเขานะคะก็คือจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ให้ดูเนื้อนิดนึง เนื้อเขาจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ไหลขนาดนั้นนะคือเขาจะยังมีความเข้มข้นอยู่นะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายนะทุกคนคือไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็อ่อนโยนด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะ บอกว่าสารพลังคอลลาเจนนะคะ ก็คือใส่แบบคอลลาเจน arbutin เข้ามาด้วยนะ ช่วยลดพวกจุดด่างดำนะคะ ให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะ แล้วก็เขามีสารสกัดนะคะของหัวไชเท้านะ อย่างใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็คือคนที่เป็นฝ้ากระส่วนใหญ่เขาจะชอบฝานเป็นหัวไชเท้าอะแล้วก็แปะนะคะ บริเวณที่เป็นฝ้าเนาะไอตัวหัวไชเท้าตัวนี้ค่ะเขาจะมีสารบางตัวที่ช่วยลดพวกฝ้ากระนะคะ หรือว่าจุดด่างดำได้นะ แต่ว่าถ้าให้ฝานหัวไชเท้ามาโปะทีละอันเนี่ยดูท่าจะลำบากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่ลำบากในการใช้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาเขียนมาแล้วบอกว่าสารสกัดนะคะของหัวไชเท้าที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ริ้วรอยแบบตื้นๆด้วยนะแล้วที่สำคัญเนี่ยเนื้อเขาจะไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น 6 in 1 เลยนะคะ ก็คือช่วยนะทั้ง 6 ประการเลยนะคะนี่ให้ดูนิดหนึ่งช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยก็คือให้ใช้ทั้งหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ เช้าเย็นได้ปกติเลยเนาะอันนี้เนี่ยราคา 39 บาทนะคะเขาจะมีขายในเซเว่นหรือว่าแบบ drugstore ทั่วไปเลยนะคะแบรนด์ซิต้าก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาทำสกินแคร์ออกมาราคาไม่แรงนะคะแล้วก็ดีด้วยนะก็เป็นตัวหนึ่งนะคะถ้าใครเป็นฝ้ากระก็ไปลองกันนะจ๊ะโอเคมาถึงไอเทมที่4กันบ้างนะคะไอเทมที่4เนี่ยจะเป็นกันแดดนะเพราะว่าคนที่เป็นฝ้ากระส่วนใหญ่อะจะไม่ลืมการทากันแดดเลยนะแต่ว่ากันแดดเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็ใช้กันแดดมาหลายตัวนะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบเกี่ยวกับกันแดดเลยเนี่ยก็คือใช้แล้วหน้าชอบมันระหว่างวันนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเลือกยากอะทุกคนเลือกยากที่จะแบบใช้ครีมกันแดดที่ไม่มันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ชอบแล้วก็หลอดเล็กด้วยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นกันแดดของศรีจันทร์ค่ะ SPF 50 บวก PA 4 บวกด้วยกันนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะป้องกันนะคะทั้ง UVA แล้วก็ UVB ด้วยนะคะแต่ว่าที่แอมชอบมากเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นกันแดดที่แบบเกลี่ยง่ายทุกคนแล้วก็ไม่ทำให้หน้าวอกหน้าลอยด้วยนะอ่ะให้ดูเนื้อนิดนึงเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะซึมเข้าผิวไปเลยไม่ทำให้หน้าวอกไม่ทำให้หน้าลอยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยอย่างเวลาที่เราทาครีมกันแดดไปอย่างเงี้ยค่ะแต่งหน้าแล้วบางทีหน้ามันจะชอบมันชอบลอยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะจะมีขายนะคะในร้านวสันต์นะคะหรือว่า drugstore ทั่วไปเลยนะคะราคาเนี่ยประมาณ100กว่าบาทมั้งประมาณ159ทุกคนคือไม่แพงนะคะแล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะจะสังเกตได้เลยว่าใครที่เป็นฝ้ากระเขาจะชอบเติมกันแดดระหว่างวันนะคะอันนี้เนี่ยไม่ทำให้หน้าเป็นคราบนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคนผิวมันใช้ได้คนผิวผสมใช้ได้หน้าไม่มันจ้ะก็ไปลองดูกันได้นะคะเขาชอบจัดโปรบ่อยๆนะในวสันต์นะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะอันนี้เนี่ยเป็นอันที่ทั้ง beauty blogger นะแล้วก็หลายๆคนนะคะพูดถึงกันเยอะมากๆนะนั่นก็คือตัวแคลร์นะคะสำหรับอันนี้เขาจะเป็นตัว pad ทุกคนซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่า pad คืออะไรนะคะ pad เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เขาชุบพวกสารสกัดหรือว่าบำรุงมาแล้วเรียบร้อยก็คือหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้เลยอันนี้เนี่ยแอมจะชอบใช้ตอนที่แอมล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตัวแคลร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัว Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะก็คือเขาจะผสานนะคะเป็นวิตามินซี3ชนิดนะคะเป็นวิตามินซีเข้มข้นเนี่ยอยู่ในนี้แล้วนะอย่างเวลาที่แอมใช้อะค่ะก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมแอมจะหยิบมาประมาณ2แผ่นซึ่งตัว pad อะเขาจะเป็นตัวบางๆทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะคะหยิบมาประมาณ2แผ่นและแอมก็จะเช็ดไปทั่วหน้าแล้วก็ลำคอเลยนะข้อดีของอันนี้นะคะก็คือใช้ง่ายใช้สะดวกนะแต่ว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ890มั้งถ้าจำไม่ผิดนะด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยนะคะบอกว่าให้ผิวเนี่ย smooth มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยแบบว่าให้น้ำในผิวเนี่ยมันปรับสมดุลมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะอย่างใครที่เป็นฝ้ากระอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่อยากใช้โทนเนอร์เพราะว่ามันอาจจะเหนอะหนะเกินไปหรือน้ำมันอาจจะชุ่มเกินไปแนะนำว่าใช้อันเนี้ยดีมากเลยนะแอมใช้อันนี้แล้วหน้าแอมใสขึ้นนะคะแล้วก็อายตานะคะก็เคยรีวิวตัวนี้เช่นกันแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขามีเป็นขนาดซองออกมาขายด้วยนะก็มีขายตาม drugstore นะคะแต่ราคาขนาดซองเนี่ยน่าจะประมาณ100 นิดหรือว่าไม่ถึง100นี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดซื้อเป็นกระปุกอาจจะคุ้มกว่านะคะแอมใช้ตัวนี้แล้วชอบมากเลยถ้าเกิดใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแนะนำเลยนะว่าตัววิตามินซีตัวนี้เขาดีมากๆจริงๆทุกคนคือแบบควรจะต้องลองเลยนะคะก็นั่นแหละวันนี้นะคะแอมนำนะคะเป็น 5 item นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะมาเมาท์มอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็มีตั้งแต่ของหลักพันหลักสิบหลักร้อยนะคะลองเลือกกันดูตาม budget เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมีไอเทมไหนนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนเป็นฝ้ากระคือแบบขาดไม่ได้เลยหรือว่าคนเป็นฝ้ากระต้องไปใช้นะคะอันนี้มันดีมากนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะเดี๋ยวจะรออ่านคอมเมนต์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน IG ด้วยจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมนะคอมเมนต์กันมานะคะว่าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย five item เพื่อนๆเนี่ยอยากให้แอมทำ five item เกี่ยวกับอะไรนะคะก็คอมเมนต์มานะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย